ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะ
โอเคยิงสอบเลย
นี่นะครับมา
นี่ครับ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอลงเพจนะครับ มาส่งต้นกล้านะครับ ต้นกล้ายังน้อยอยู่นะครับแต่ว่ารออีกสักระยะ
แกว่างเสาร์อาทิตย์
รอเตรียม นี่มาดูแปลงอินทรีย์นะครับ ปลูกแบบปลอดสารไร้สาร
นี่ไปดูมะเขือเทศฟักทอง
ผักหลายๆชนิด นี่ butterhead ตัวนี้ นี่ butterhead เพาะแล้วก็ขยาย ที่หลัง นี่ครับสวนน้าเปลว
ช่วงหนึ่งเจ้าของเขาติดโควิดก็เลยปล่อยทิ้งเลย
อ๋อ
เฮ็ดคนเดียวเฮ็ดบ่ทัน
โอ้นี่ butterhead แดง ที่มาจากผมเหรอ
เออใช่ใช่ใช่รอบนี้ของหัวหน้า
รอบที่แล้ว butterhead แดง
อันนี้ตัดไปขายสารกลางเมื่อวานนี่
อยากมาดูมะเขือเทศฟักทอง
มะเขือเทศฟักทองทางนู้น
อ๋อครับ
ปรุงกะเพรามีหมด
ทำ กันสองคน มีของขายทุกวัน นี่บอกมะเขือเทศฟักทอง
ใช่
นู่นนู่นทั้งหนูหน่วยใหญ่อยู่
เขมรมาขอซื้อทุกเจ้าละ
นี่ทั้งนี้เขาเปียก ไปทั้งนี้ อันนี้ก็เพาะไว้เหมือนกันแต่ยังไม่โต
นี่ ที่พักนี่ นาลุงนาลุง
นู่นมะเขือเทศฟักทองอย่างนี้
เออพวกนี้เพาะแบบนี้หรือเปล่า
เพาะเหมือนกัน แต่มันยังไม่โต
ดีอยู่ดินี่ก็เพาะเหมือนกันครับแต่ไม่ทันขายนะขายดีนะครับ
อันนี้มันจะเป็นอะไรนะ
ผักอินทรีย์ขายดีมาก
อะไรล่ะกวางตุ้งดอกไม้ไฟเคยเห็นไหม
กวางตุ้ง
ใช่กวางตุ้งดอกไม้ไฟมันจะขึ้นมาเป็นชุด
เป็นไงเนาะครับนี่
เพื่อไปหาดูมั้งนะ
ตุ้งดอกไม้ไฟ
กวางตุ้งดอกไม้ไฟ
มะเขือเทศ ฟักทองว่างั้น
มันใกล้ต้นไม้ใหญ่มันดูด ไม่ค่อยพอ
มะเขือ เดี๋ยวขอเดินไปดูตรงนู้นกัน
เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
โอ้เขาท่าอยู่นี่ น้ำก็มีพร้อม
พอเพียงเกษตรพอเพียง
นี่ผักสลัด
เราจะเน้นขี้วัว
กินโอ๊ก โอ้อันนี้แก่แล้ว
แก่
นี่คอส เรดคอส
แล้วก็ เอาโดโลไมต์ที่ขายอยู่สหกรณ์มาผสมปรับปรุงดิน
ผักชีโอ้ต้นกล้าเยอะเหมือนกันนี่
ผักชี
นี่ครับ นี่จะลงสลัดเนาะ แดดมันจะล่มไปหรือเปล่าน้องเบล
ก็เอาสักไม่กี่วันหรอก
ให้มันติดแล้ว 3-4 วัน ติดก็ปล่อย
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ
กระเป๋าเขียว
สีชมพู
อ๋อ
นี่มะละขี้นกขายทั้งยอดทั้งใบ ทั้งลูก นี่ก็จะเป็นมะเขือปิงปอง
โอ้
มี พวก ผักโขม แมงลัก
เออ
ฟักทองขายยอด อะไรประมาณนี้
ขายยอด
ขายยอด
ไม่ขายลูกป่ะขายยอด
ฟักทองมันเป็นพันธุ์ไม่เป็นลูกเลย
อ๋อ
แต่พี่ก็ไม่ได้เรื่องที่ปลูกแล้วไม่ได้เรื่อง
เออ
มันลูกมันเน่า
ฟักทองขายยอด
ทองพันยอด
เน้นยอด นี่ไอ้ปุ๋ยขี้วัวป่ะ
ขี้วัวขี้วัว อันนี้ขี้วัวบางทีก็ซื้อมาจากกรโคนมวังสอง
เออ
บางทีไม่ได้ไปส่งน้ำก็ซื้อแถวบ้านเนี่ยอันนี้ลูกละ40 บาท ถ้าอยู่วังสองจะลูกละ70 บาทเอ้ยลูกละ27
โอ้
บาท แต่เขาบอกว่าวัวนมกับวัวเลี้ยงธรรมดามันไม่เหมือนกัน
อันไหนดีกว่า
โอ้ยยากเหมือนกันแหละมีเกิดยากเต็มไปหมด
แต่เขาว่า งัวเลี้ยงธรรมชาติจะดีกว่า
วัวเลี้ยงกันดีกว่าว่า
บ่
มัน
เพราะว่าพวกงัวนม มันจะมีพวกสารโซดาใส่อหย่างของสักอย่าง
อ๋อล้างพื้นเขา
อ๋อโซดาไฟบ่
ล้างพื้นล้างฆ่าเชื้อ เขากลัวมันติดเชื้อ
แต่มันก็ไม่ดีกับผักเท่าไหร่
ใช่ตกค้างเนาะ
มันบางทีใบมันจะแหม
มันขี้ไก่
อ๋อเออใช่ใช่ โอ้นี่ไอ้ตัวนึงนี่น่าสนใจนี่ เอาหญ้ามา
คือเอามาพอตีแปลงเสร็จก็เอานี้ลงกันความชื้นระเหยไง
เออ
แล้วก็
ความชื้นเนี่ยกันหนาว
ปลูกตามร่อง
เนี่ยผมเห็นถ่ายลงนั่นแหละ เอาหญ้าปกติเขาเอาฟางเนี่ย
นั่นแหละที่ไทย ก็มันหมดแล้วฟางหมดแล้วดู
นี่หญ้าแบบนี้ก็ประหยัดเนาะ
อันนี้ก็ดี
ฟางหมดจะใช้ยา
พอเก่าไปก็เป็นปุ๋ยได้
นี่ต่อไปก็เป็นปุ๋ยแบบนี้
เอาฟางมากองหนึ่งฟางแต่ต้องฟางข้าวหอมมะลิถึงจะดี แต่เป็นฟางแบบรสอัดที่ให้วัวกินไม่ค่อยดีหรอกพวกนั้นฟางยังไงไม่รู้ ฟางลูกเกี่ยว
อืม ถ่าย
นี่ต้น ที่ได้รับแจกปีนั้น
ปลูกผักไม่ทันอ๋อนี่ป่ะ
ปี
ขนุน
นั่นก็ใช่นั่นก็ใช่
เออ
นั่นก็ใช่
ทอน แล้วก้อนแจก
ปีอะไรปี63 63 63 6 63
2 ปี
63 64เลย เดือนมิถุนายน
อ่ะโอเคครับ แล้วผมกลับมาเด้อนะ งั้น เปลกลับมาเด้อฮัน
โอเคครับ
ครับผมนี่ครับมาแวะเยี่ยมชม สวนเกษตรอินทรีย์ ครับโอ้ยผมทำจะไม่ทันเลยตอนนี้
โคตรออเดอร์เยอะ
ไม่ใช่หรอกมันต้อง ไม่ใช่ว่าเราจะเพาะได้เลยมันต้องรอเลย20 วันอ่ะอย่างน้อย ได้ผมเพาะเรื่อยๆตอนนี้ผมเพาะเรื่อยๆแหละนะ
นั่นมีสวนหนึ่งตรงสามแยกขวามือหนึ่งจะเขาปลูก
มาเยี่ยมชม
ปลูกลอยดิน
เห็นอยู่
นั่นตรงนั้นน่ะ ผู้หญิงตัวเล็กเก่งมาก
บ่ เขาปลูกเองบ่
ตรงสามแยกอ่ะมองเห็นโรง
เห็นอยู่ตอนแรกผมว่าจะไปถามซื้อโรงเขาแหละ ขี่ไปขี่มาเอ้าเขาปลูกเองนี่หว่า
เขาปลูกเอง
ตอนแรกกับพลพันธ์อ่ะอยากได้โรงเขาอยาก
แต่ดูอย่างได้
ว่าจะมาดูอยู่แหละว่างๆดู
มาดูได้เลย
ปลูกผักสลัด
แล้วเข้าไปนี้ก็ไปหา จ่าเทียนข้ามทางไฟไปหนึ่งแปลงกัญชาน่ะ ไปดูไหม
ปลูกยางกัญชา
ไปดูไหม เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้อลังการเลยล่ะ
เห็นอยู่เห็นแกไปไอ้นั้นอยู่
แกไปกู้เงิน
แกไปกู้กันอยู่
แต่ว่าโครงสร้างขนาดอลังการเลย
นี่ครับก็ต้องเหตุจาก เพจเรานะครับต้นกล้า รอบที่แล้ว นี่ก็เป็น
ใครจะได้ผักกระแยงมาเอาไปกินเรื่องผักกระแยง
อันนี้ก็เป็น เลดคอร์ดเหมือนกันครับ จากชุดที่แล้วที่สั่งมานะครับมา นาเขาสั่งมา โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาชมสวนเกษตรอินทรีย์ปลูกแบบบ้านๆนะครับ ปลูกแล้วก็ขายตามชุมชนใกล้บ้านนะครับ ศาลากลางบ้างนะครับหน้าธกส.บ้างนะครับหน้า ตลาดนัดชุมชนบ้าง นะครับผักอินทรีย์ราคาถูกปลอดภัย ก็อันนี้ปลูกอยู่ บ้านโคกบ้านหนองเสม็ดนะครับบ้านหนองเสม็ดตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ โอ้นี่เยอะเลยนะเปียว เดี๋ยวจะเอาไปปลูกไว้อยู่นี่
เอาเลยเอาเลย
ผักแพรวนี่
หัวหน้าดึงเลย
เดี๋ยวรอบหน้าก่อน ผมเตรียมที่ปลูกก่อน
อ๋อมันชอบจะแฉะหน่อย
ใช่ ผักแพรวนี่โอ้นี่งามงาม
มี ของกินคือครบทุกอย่างเลย
ครับ
ข่าตะไคร้ขายพร้อมได้พร้อม
พริกมันชอบร่มหน่อยเด้อ แดดจัดไม่ดี
ให้มีพวกพี่เลี้ยงแอบสักหน่อย
ใช่มันต้องแอบหน่อยนะ ไปเดี๋ยวผมไป
ครับ
ครับปิดคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ